เอามาชมพระกันนะครับ วันนี้ได้ซื้อเข้าหลายชิ้นอยู่ ได้ซื้อเข้าหลายชิ้นอยู่ครับนี่ประหลัด ประหลัดขิกองค์ครูครับ นี่องค์ครูกะว่าจะเอามาวางที่หิ้งที่บูชาอยู่บ้านนะชิ้นเนี้ย ชิ้นนี้ผมก็จะเขียนชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็ม้วนๆแล้วอธิษฐานจิตแล้วก็เอาใส่เข้าไปในนี้แล้วหาสีผึ้งอุด อุดเลย อุดเข้าไปในนี้ ผมก็มีตัวหนึ่งอยู่อยู่อยู่ชิ้นหนึ่งนะ ผมก็ได้มาเก่าครับ เก่าเลยแต่ว่าคราวนี้มันเป็น นี่ชิ้นนี้ อันนี้ผมใช้อยู่ ผมใช้อยู่ <laughs> นี่ อันนี้พอพอได้มานะตาตาเขาหลุด ตาเขาหลุดมันเป็นแบบ กาวเขาแห้งไงมันหลุดผมก็ได้หยอดกาวใหม่แต่หยอดไม่ดี เลอะออกมาข้างนอกเลย หยอดตา ดูปลัดขิกตัวนี้เป็นตัวแท้ดูง่าย ตรงนี้เป็นประหลอดประหลอดผมไม่ทราบประจานหรอก ผมก็ search ดูในเน็ตในอะไรก็เห็นเขาทำวิธีการใช้เนาะเขาเขียนชื่อ แล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วก็เอาใส่เข้าไปแล้วก็เอาเอาเทียนเทียนอุดเข้าไปเป็นเทียนชัยครับเป็นเทียนชัยหรือสีผึ้งพวกนี้เนี่ย อุดเข้าไปเก่ากึกเลย อันนี้เก่ากึกเลย อันนี้ก็จะเป็นองค์ครูวางบูชาไว้ที่บ้านชิ้นเนี้ย วางบูชาไว้ที่บ้านนี่ชิ้นนี้ก็จะทำเหมือนกันครับมามาชมพระเครื่องกัน ถ้าใครได้ไปนี่ก็แกะออกแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็ที่อยู่ใส่เข้าไปเป็นการใช้ครับเขาเรียกว่าเป็นการใช้ วันนี้ก็ได้มาไม่กี่ชิ้นแล้วครับ ไม่กี่ชิ้นละเอาชิ้นใหญ่ๆก่อนดีกว่านี่นี่ นี่ไม้กลายเป็นหินเขาเรียกว่าไม้ตะเคียนกลายเป็นหินเก่าโบราณเลยน้ำมีน้ำหนักตึ้ง มีน้ำหนักตึ้งเลยครับน้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณกิโลนิดๆนะครับกิโลนิดๆมีน้ำหนัก ไม้กลายเป็นหินครับเจ้าของเขาตีเป็นไม้ตะเคียน นี่เห็นไหมเห็นตาไม้ ไม้กลายเป็นหินครับนี่อ่ะมาชมพระกัน พวกนี้ต้องคนชื่นชอบครับความเป็นวัตถุโบราณ วันนี้ก็ได้หลวงพ่อเงินมา หนึ่งองค์นี่อันนี้คือคือคือทุ่งน้อยทุ่งน้อยยุคต้นนี่ทุ่งน้อยยุคต้น ทุ่งน้อยยุคต้นก็คือแข้งจุดเข่าบุ๋มแล้วมีตำหนิตรงซอกนี่เป็นเม็ดหนึ่งเห็นไหม แล้วก็มีรอยแต่งเขาเรียกว่าแต่งไม้เสนียดนี่นี่นี่ ของเก๊ไม่มีนะแต่งไม้เสนียดนี่ของแท้ยุคต้น ยุคต้นครับนี่สวยๆดูง่ายๆเลยครับทุ่งน้อย นี่ วันนั้นก็ได้มาชิ้นหนึ่งขายไปแบบ <laughs> แทบไม่ได้ทุน <laughs> ประมูลนะประมูลแล้วจบไปที่ถูกมากๆถูกมากอันนี้เลยครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคฝากกุวัดดงตาลครับอันนี้เป็นพิมพ์หายาก เขาเรียกพิมพ์สิงห์ครับสิงห์ สิงห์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  ถือว่าคมสวยอยู่นะครับคมสวยอยู่บางตัวนี่เบอร์ตื้นๆเอง อันนี้คือแสงแสงอะไรเขาไม่ได้ไงมันก็เลยดูดูเหมือนตื้น อันนี้ตัวจริงตัวจริง หลวงพ่อผาดวัดดงตาลมาเกาะดูแกะดู ไม่ใช่เกาะดูแกะดู แกะดูรอบนอกผิวพรรณเนื้อหาก็ไม่ต่างจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเท่าไหร่นะครับ เนื้อก็จะออกแบบว่าเหนียวหนึบเหนียวหนึบดีแล้วก็รอยปาดเห็นไหม รอยปาดเขาอย่างนี้แท้เลยอย่างนี้แท้เลยจ่ายตังค์ได้ <laughs> หลวงพ่อผาดวัดดงตาลพิมพ์นิยมขี่สิงห์ นี่นี่หายากกันนะถ้าเนื้อดำเล่นกันเป็นหมื่น เนื้อดำเขาว่าเล่นกันเป็นหมื่นอันนี้เป็นเนื้อ เนื้อโทนนี่โทนนิยมโทนนิยมโทนหาง่ายๆไม่ได้หายากแต่ว่าไม่มีในท้องสนามแล้วนะครับไม่มีใครมาวางแล้วในท้องสนาม เป็นอะไรที่แพงเดี๋ยวนี้แพง แพงนะครับใช้แทนหลวงพ่อปานวัดบางนมโคได้เลย หลวงพ่อปานสร้างฝากุที่วัดดงตาลหลวงพ่อผาดวัดดงตาลพิมพ์ขี่สิงหายาก น่ารักเลยน่ารักดูง่ายมาก ดูง่ายมาก มีได้ไม่กี่ชิ้นแล้วครับมีกี่ชิ้นนี่ก็หมดหลายตังค์ หมดหลายตังค์อันนี้เหรียญครับเหรียญเป็นอาจารย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าหลวงพ่อเทศวัดสะทะเล หลวงพ่อเทศวัดสะทะเลสร้างย้อนยุคนี่ สร้างย้อนยุคสองสี่เก้าเก้านี่สองสี่เก้าเก้า หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วปลุกเสกอธิษฐานจิตครูบาอาจารย์ สองสี่เก้าเก้าหลวงพ่อเทศวัดสะทะเลเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิม เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่เหรียญดูง่ายมากดูง่ายมากแสดงว่าสนิมเขียวเขาเยอะแล้วเขาได้ขัดออกเนี่ย ดูง่ายจริงๆมาได้ของชอบอีกหนึ่งชิ้นนี่ ภาพถ่ายหลวงพ่อเงิน ภาพถ่ายหลวงพ่อเงินไม่ทราบปีเออ ไม่ทราบปีนี่หลังยันหลังยัน สวยๆน่ารักน่ารักยันตัวนี้เป็นยันแบบหลวงพ่อเดิมมะเนี่ยยันแบบหลวงพ่อเดิมแต่เป็นรูปภาพหลวงพ่อเงิน นี่เก่ามีอายุแน่เก่ามีอายุแน่แท้จ๋าๆอยู่ในเลี่ยมวินเทจ อยู่ในเลี่ยมวินเทจสวยๆเลยครับสวยๆเลยนี่ มาชมองค์พระเอกกัน องค์พระเอกกันครับนี่กว่าจะได้มาในลำบากลำบนจริงๆต้องเก็บไว้นานๆหน่อย หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพิมพ์เล็กหน้าหนูเล็ก พิมพ์หน้าหนูเล็กผมมีหน้าหนูใหญ่เดี๋ยววันหน้านี่ใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกันอันนี้หน้าหนูใหญ่หน้าหนูใหญ่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมมาจะส่องให้ชมจะแกะส่องให้ชม ดูธรรมชาติกันนะครับพระพวกนี้เขาต้องดูธรรมชาติและก็ความเก่า พิมพ์เป็นรอง <laughs> พิมพ์เป็นรองมาดูธรรมชาติ นี่เห็นไหมครับ คราบเบ้าสีดำ แต่ผิวที่ติดกับคราบเบ้าที่ติดกับเนื้อน่าจะออกสาดแดงๆเป็นปื้นเป็นปื้นดูพิมพ์สิ เขาแต่งนะตาดูตาดูปากนี่เขาแต่งนะครับเขาแต่ง เขาแต่งนะแต่งนะไม่ใช่ว่าขึ้นมาเขาอาจจะขึ้นไม่เยอะหรอกแต่เขามาแต่งที่หลังเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ตะไบข้างเนี่ยตะไบข้าง ดูธรรมชาติเยอะๆครับหลุมบ่อกวาดนี่ ตรงนี้ชัดเจนจริงชัดเจนจริงๆเพื่อนๆเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมนี่คืออะไรเนี่ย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 อันนี้เขาเรียกว่าเบ้าประกบเนี่ยเบ้าประกบ เบ้าประกบเบ้าประกบ ผมเห็นหลายองค์นะส่วนมากถ้ามีเบ้าประกบแบบนี้จะแท้จะแท้เลย คือเบ้าประกบการทำนะเขาทำกันมาหลายๆหลายๆองค์เป็นหมื่นๆองค์เนาะเขาเวลาเขาแปะหน้าแปะหลังถอดออกมาแล้วเขามาแปะกันเนี่ยมันจะประกบไม่ค่อยตรงกันหรอกเห็นไหม ดูฝั่งนี้สิฝั่งนี้จะอยู่ต่ำฝั่งนี้จะอยู่สูงเห็นไหมเนี่ย เนี่ยฝั่งนี้จะต่ำกว่าฝั่งนี้จะสูงกว่าเออ จะประกบไม่ค่อยตรงนะครับพระแท้ๆเนี่ย คือถ้าพระถอดพิมพ์เนี่ยเขาจะฉีดเข้าไปเลยมันจะไม่เห็นเบ้าประกบนะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ย ฝั่งนี้จะอยู่ต่ำฝั่งนี้จะอยู่สูงมันจะสลับกัน มันจะสลับกันเห็นไหม เบ้าประกบ โอ้นี่ชัดเจนมากเลยครับชัดเจนมากเลยเนื้อออกแบบสำริดสำริดน่ะเออเนื้อท่านผมได้มาทั้งหมดในสามชิ้นเลยนะเนื้อจะแก่แบบสำริดออกนาคๆหน่อยๆ แบบสุกสดใสเนี่ยถ้าลองสัมผัสไปเนี่ยเห็นไหม มันจะสุกสดใสอันนี้ผมไม่ได้สัมผัสนาน เนี่ยพอสัมผัสมันก็จะสุกสดใสอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็กลับครับเดี๋ยวก็กลับแหมชัดเจนจริงๆน่ารักมากองค์นี้ไม่ต้องถามบูชานะครับเก็บยาว <laughs> เอ้ยวันนี้ได้แต่ของชอบๆเอ้ย ได้แต่ของชอบๆครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ